สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้พีเพจะเล่นเกมตัว PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดนะผมตัวนี้ HDR HD สำหรับตัว Nubia Neo 3 GT 5G กับ Gaming Phone ราคาสุดคุ้ม 8,999 บาทผมตัวนี้พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้บอกเลยว่า CPU คือแรงจริงผม Unisoc T910 Octa Core กับความเร็ว 2.7 GHz เป็น Octa Core ด้วยนะครับผมตัวนี้คือ CPU Unisoc เนี่ยคือเป็นการ collab จาก Nubia ครับทำให้ CPU ในการขับเคลื่อนบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง จัดการความร้อนก็ดีและแถมแบตให้มา 6,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้แบตอึดมากครับ ซึ่งพีเล่นมาประมาณ 10 นาทีแล้ว แบตลดลงไปแค่ 1-2% เองอะ่ะถือว่าจัดการความร้อนและแบตถือว่าจัดการดีมาก แบตครับ หลังจากที่เล่นมา 10 นาทีผมดูแบตว่าแบตเท่าไหร่ผมตัวนี้นี่ ความร้อนของตัวเครื่องคือ 35 คือการจัดการความร้อนและแบตถือว่าจัดการดีมากครับ นี่ อันนี้พีเปิดไจโรผมเรียบร้อยแล้วแล้วคุมพี่ก็ทำการตั้งค่าโดยใช้ตัว AI Game Space 3.0 แล้วก็มีตัวฟังก์ชันปุ่ม LR สามารถควบคุมมันด้วย ซึ่งปุ่ม LR นี้สามารถตั้งค่าตามแบบที่เราตั้งค่าได้ผมถือว่าให้มาจัดเต็มจริงนะครับลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบตัว DTS นะผมตัวนี้ กับตัวนี้แล้วกับพีนั้นหน้าจอ OLED ในสีสันคือให้มาสะใจมากดูผมอันนี้ปุ่ม trigger คือแบบสุดมากครับผม ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวนี้ work มากโหพี่ชอบปุ่ม trigger มากเลยอะมันมีความ smooth จริงครับ แล้วเล่นโคตรเพลินเลยอะ
Fall back to safe zone.
เป็น gaming phone ที่พี่ยกให้เลยนะปี 2025 ตัวนี้คุ้มจริงครับ แถมหน้าจอก็ 110 เฮิร์ตซ์ด้วย หน้าจอ OLED สู้แสง 1,300 nit นะครับผมตัวนี้ ดูครับผมต้นไม้ใบหญ้ามีสีสันที่มีความสวยงามจริงนะครับผมอันนี้
I need consumables.
พี่ชอบกราฟิกมากเลยครับ มันมีความแบบสวยอะ แล้วมีปุ่ม trigger ด้านบนด้วยอะ ปุ่ม LR เปรียบเสมือนจอยเกมเลยครับ ดูปุ่มนี้ปึ๊บเอ้ยโคตรเท่บอกเลยชอบตรงเล็งมาก พี่ตั้งค่าให้เป็นเล็งนะครับผม ปุ่มนี้ ปุ่ม L อะ แต่ปุ่ม R พี่ก็เอาเป็นตัวที่ว่ากด skill นะครับ กราฟิกโคตรสวยเลยนะอันนี้หน้าจอติดฟิล์มจากโรงงานเลยนะครับผม ดูครับผม gyro ให้ดู gyro ครับ อันนี้คือ gyro นะครับ คือมันมีความ smooth มากเลยครับผม ถือว่าทำการบ้านมาดีมากสำหรับ gyro ตัวนี้นะครับ นี่ผมเราก็ไปหาศัตรูนะครับ ตอนนี้ พี่ชอบการ render Unisoc T910 Octa Core ตัวนี้ รู้สึกว่าการ render ภาพออกมาสมบูรณ์แบบมาก พร้อมกับจอ OLED ที่มีคุณภาพสีดำก็ถือว่าทำภาพออกมาสมบูรณ์แบบจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมเจ้าตัว Nubia Neo 3 GT มาก จอคือสวยจริงครับ บอกเลยว่า work มากครับผมตัวนี้ สุดจริงอะสเปกอะบอกเลย แล้วภาพก็ถือว่าโอเคมากเลยครับ มีความสวยงามจริงครับผมตัวนี้ ตัวนี้ผมรองรับชาร์จไวถึง 80 วัตต์เลยนะ มีบายพาสด้วยนะผมตัวนี้นะครับ ในการชาร์จนะครับ อยู่ที่ฟังก์ชันของตัว AI Game Space 3.0 นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เนี่ยพี่ชอบมากอะแล้วสีสันออกมาคือสมบูรณ์แบบครับ เห็นไหมสังเกตว่าทำเงาทำอะไรไหม โคตรสวยอะโคตรสุดครับผมบอกเลย ทำเงาอ่ะอู้สวยมากอะพี่ชอบสีสันในการทำเงามากครับ คือบอกเลยว่าสีสันแบบสุดมาก ดูเงาต่างครับ การเล่นสีเล่นแสงของเงาให้มาดีมากครับผม อันนี้ขอชื่นชมมากๆเลย เราก็หาฝั่งตรงข้ามต่อนะครับผม สังเกตไหมครับว่าการ render อาคารต่างๆถือว่าทำการบ้านในการ render ดีมากเลยครับ อันนี้ขอชื่นชมมากๆครับ แถมพี่รู้สึกว่าในการจัดการความร้อนดีมาก แบตครับ แบตโคตรอึดเลยอ่ะ อันนี้พี่ปรับเป็นสูงสุด HDR HD นะครับ ที่ตัวเครื่องนี้สามารถ support นะครับ นี่ครับ เริ่มเห็นแล้วมาเรามา บวกครับผม ดูกัน นี่ โอ้ชอบสีสันหน้าจอมาก ความร้อนนะผมเพิ่งพีเล่นมาหลายนาทีแล้วแหละ เกือบ 20 แล้ว 37.0 ครับ ถือว่าจัดการความร้อนดีมาก อันนี้พี่ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ อุณหภูมิห้องตอนนี้ก็เกือบ 30 แล้วนะครับ เพราะว่าฤดูร้อนเนาะ แต่ถือว่าตัวนี้จัดการความร้อนดีมากครับ ส่วนตัวเป็นมือถือที่น่าซื้อมากสำหรับใครสายเกมนะครับผมตัวนี้ ดูเร่ง โคตรสุดบอกเลย ชอบ มีละเริ่มเห็นแล้ว คือเสียงนะเป็นลำโพงแบบ BTN นะแล้วจับเสียงดีมากครับตัวฟังก์ชัน วิ่งครับวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนครับผมวิ่งก่อนวิ่งก่อน นะครับผมโห เดี๋ยวพี่ผม เดี๋ยวครับผมเราตั้งสติก่อนนะครับผมตอนนี้ พี่เล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ทดสอบเครื่องเป็นหลักเนาะ โดนสอยเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมพี่อะไรไม่เก่งขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งครับบอกเลยว่าความร้อนในการจัดการถือว่าให้มาดีพอตัวมากครับนี่ให้ดูเลยว่าพี่เล่นมาเกือบจะ 20 นาทีแล้ว ถือว่าความร้อนจัดการดีมากครับและปุ่ม trigger รู้สึกว่าตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงครับอันนี้ครับผมแบตอยู่ที่ 95% แบตให้คืออึดจริงครับผมตัวนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ